สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้กฎหมายวาไรตี้ของเราจะมาคุยกันเรื่องประเด็นการเช่าซื้อรถแทนคนอื่นนะครับซื้อรถกระบะแทนคนอื่นไปเอารถมาไว้กับตนเองเพื่อให้คนอื่นทำตามข้อตกลงที่ได้ให้ไว้กับตนเอง เป็นการผิดกฎหมาย หรือไม่ นะครับซึ่ง การทำสัญญาเช่าซื้อ ไม่มีกฎหมายนะครับที่จะ ห้ามการมอบหมายหรือเชิดบุคคลอื่นเป็นตัวแทนในการทำสัญญาเช่าซื้อ เมื่อ จำเลยในคดีนี้นะครับถูกถูกบุคคลอื่น ที่ตนเองไปทำสัญญาแทนเนี่ยนะครับแจ้งความ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า กระทำความผิดฐานลักทรัพย์รถคันที่ จำเลยเนี่ยไปทำสัญญาแทนบุคคลอื่น โดยไปเอารถคันดังกล่าวมาไว้กับตัวเอง เพื่อที่จะบังคับให้คนอื่นซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้ นะครับ จะให้ ปฏิบัติตามข้อตกลง ทางแพ่งที่ เขา ได้ตกลงอะไรบางอย่างกันไว้ ทีนี้นะครับ เมื่อ จำเลยเข้าไปทำสัญญาเช่าซื้อรถกระบะ แทนผู้เสียหายในคดีนี้ นะครับโดยผู้เสียหาย เป็นผู้ชำระเงินดาวและรับมอบการครอบครองรถที่เช่าซื้อนะครับ และก็ ผู้เสียหายก็ผ่อนชำระค่าเช่าซื้อ มาโดยตลอดก็ถือว่า ผู้เสียหายมอบหมายหรือเชิด จำเลยเป็นตัวแทนในการทำสัญญาเช่าซื้อตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึงแม้ว่าจำเลยจะมีชื่อเป็นผู้เช่าซื้อ แต่ก็เป็นเพียงตัวแทน ไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองรถที่เช่าซื้อ และก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ที่จำเลยซึ่งไปซื้อรถแทนคนอื่นจะนำรถที่เช่าซื้อ คืนจากผู้เสียหายนะครับการที่จำเลย เอารถที่เช่าซื้อไปจากผู้เสียหาย เพื่อเรียกร้องให้ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้ผ่อนชำระค่างวดรถคันนี้ ให้ปฏิบัติตามข้อตกลงที่มีอยู่กับจำเลย ถือว่าเป็นการแย่ง การครอบครอง และ บังคับสิทธิทางแพ่งตามข้อตกลงของของตนของจำเลยเนี่ยโดยพลการ ก็ถือว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย สำหรับการกระทำดังกล่าวนี้นะครับถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย อาญา ฐานอะไรครับฐานอะไรครับฐานลักทรัพย์ นะครับถือว่าเป็นการ ไป เอาทรัพย์ของบุคคลอื่น หรืออยู่ในความครอบครองของบุคคลอื่นมาเป็นของตนเองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งในคดีนี้นะครับ ศาลก็ตัดสิน ว่า จำเลยมีความผิดฐานลักทรัพย์นะครับซึ่ง ในปัจจุบันนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ มี ผู้ที่ไปทำสัญญาเช่าซื้อ นะครับแทนบุคคลอื่น เป็นจำนวนมากนะครับแต่ทีนี้ถ้า เกิดมีปัญหานะครับว่าผู้ที่เราไปเช่าซื้อทำสัญญาเช่าซื้อแทนเขา นะครับถ้าเขาไม่ผ่อนงวดหรือไม่ส่งงวดถ้าเรา ในฐานะที่เป็นผู้ทำสัญญาและมีชื่อเป็นผู้ทำสัญญาสัญญาเช่าซื้อกับไฟแนนซ์ถ้าเราไปนำรถ นะครับนำรถคันดังกล่าว มาอยู่ในความครอบครองของเราโดยพลการเพื่อจะยึดถือไว้ว่าบังคับให้เขามาใช้หนี้ รถที่เขาไม่ได้ผ่อนเราอาจจะมีความผิดฐานลักทรัพย์ก็ได้นะครับทางที่ดีนะครับสำหรับหากเราเป็นผู้ที่ ทำสัญญาเช่าซื้อแทนบุคคลอื่นแล้วบุคคลอื่นเนี่ย ไม่ผ่อนชำระหนี้เราก็ควรจะ ไป แจ้งทางบริษัทไฟแนนซ์นะครับให้เขาไปนำ ยึด รถคันดังกล่าวนะครับ หากเราไม่ ไปดำเนินการนะครับแจ้งทางบริษัท ไฟแนนซ์แล้วเราไปนำ รถมา คืนโดยพลการจาก ผู้เช่าจากผู้ครอบครองรถที่เราไปเช่าซื้อแทนเขาเราอาจจะกระทำความผิดกฎหมายอาญาฐานลักทรัพย์ซึ่งมีโทษถึงจำคุกนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝาก เพื่อนๆทุกๆท่านคิดดีๆนะครับในการที่จะไปทำ สัญญา เช่าซื้อ แทนบุคคลอื่นอาจจะทำให้เราตกเป็น จำเลย มีโทษทางอาญาก็ได้นะครับก็ คงจะเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่น่าสนใจในเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ อย่าลืมนะครับ รับฟังรับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกฎหมายวาไรตี้นะครับเราก็ คงจะ มาพูดคุย ประเด็นข้อกฎหมายต่างๆที่อยู่ในความสนใจในปัจจุบันให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้ ทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้มีความสุขร่ำรวย คิดสิ่งใดก็ให้ได้ทันทีได้ทันใจแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นสมหวังในทุกๆอย่างครับก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย